นอกเหนือจากพื้นที่ชายแดนแล้วก็มีประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกรณีที่กัมพูชาแอบอ้างสิทธิ์ของตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่องของวรรณกรรมไทยเหมือนกับเอาไปสอดไส้เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีการเสนอการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงเป็นมรดกโลกต่อยูเนสโกครับและปรากฏว่ามีการเอาวรรณกรรมของไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเหมือนไปแอบอ้างว่าเป็นของตัวเองแบบนี้คนไทยจะยอมได้อย่างไรนะครับชาวเน็ตไทยลุกฮืออีกรอบเลยนะครับหลังขุดพบว่ากัมพูชาได้นำการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงที่ใช้บทละครไทยไปขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เมื่อปี
ค่ะ
2551 โดยในปีนั้นไทยเองก็ไม่คัดค้านปล่อยให้เกิดการขอขึ้นทะเบียนจนสำเร็จนะคุณปุ้มคุณผู้ชม
อืม ตรงนี้ก็ต้องหลายคนก็บอกว่าโอ้โหปี51ตอนนั้นใครดูแลนะยังไงนะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีวรรณกรรมไทยอีก22เรื่องถูกนำไปแสดงอย่างเช่นไกรทอง
ครับ
จันตโครบพระเวสสันดรอีเหนารามเกียรติ์พระสุทนมโนราคุณผู้ชมเราคุ้นเคยกันหมดใช่ไหม
ครับ
หลายคนบอกว่าได้เรียนตั้งแต่สมัยประถมได้เรียนตั้งแต่สมัยมัธยมจันตโครบประพันธ์โดยสุนทรภู่พระเวสสันดรประพันธ์โดยเจ้าพระยาพระคลังหนอีเหนาบทละครรำของพระราชนิพนธ์รัชกาลที่2รามเกียรติ์อย่างเงี้ยวรรณกรรมร่วมสมัยอยู่แล้วพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่1และรัชกาลที่2หลายต่อหลายเรื่องที่เราคุ้นเคยนะคะซึ่งทางด้านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคุณประสบเรียงเงินบอกว่าทราบข้อมูลแล้วนะคุณกาย
ใช่ แล้วก็มอบหมายให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประสานความร่วมมือกับกรมศิลปากรกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงครับทางกระทรวงวัฒนธรรมขอยืนยันว่าหากได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนแล้วจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบในโอกาสต่อไป
อืม
นายจักริดโยมพยอมหรืออาจารย์ทอมครับอาจารย์ทอมนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยนี่ท่านนี้ครับเนี่ยด้านซ้ายมืออาจารย์ทอมแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่บอกว่าเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ยปี 51 กัมพูชานำการแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไปขึ้นทะเบียนโดยใช้วรรณกรรมจากไทยเป็นเนื้อเรื่อง นะครับแล้วก็จะให้เครดิตว่าเป็นวรรณกรรมไทยด้วยหรือไม่อันนี้อาจารย์ทอมบอกผมไม่ทราบแต่สิ่งที่ขึ้นทะเบียนได้คือการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงของกัมพูชาเท่านั้นครับ
ไม่เกี่ยวกับวรรณกรรมไทยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคือต้องแยกออกจากกันนะไม่เกี่ยวกับวรรณกรรมไทยนะไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามคือกรณีดังกล่าวเนี่ยอาจารย์บอกเหมือนกับการแสดงโขนแต่ละประเทศก็มีรูปแบบของตนเองดังนั้นหากไทยต้องการขึ้นทะเบียนวรรณกรรมของไทยเราก็ยังทำได้ค่ะเพราะถือว่าเป็นมรดกของชาติคนละสาขากันค่ะ
อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่าที่ทางประเทศกัมพูชาได้ยื่นเสนอต่อยูเนสโกเพื่อให้เป็นมรดกโลกนะครับคือส่วนของการแสดงเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องวรรณคดีไทยเลยนะครับเป็นคนละส่วนกันแยกกันอย่างชัดเจนดังนั้นคนไทยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสร้างปัญหาใดๆตามมาวรรณคดีไทยยังไงก็ยังเป็นของไทยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับจากวันนี้และตลอดไปครับ
อื อาจารย์ทอมบอกว่าไม่ต้องกังวลแต่ชาวเน็ตแหมก็จะไม่กังวลได้ยังไงอ่ะเราก็บอกเอ๊ะหลายๆเรื่องหลายๆราวนะบางคนก็บอกเราก็มีบทเรียนแล้วหรือเปล่าแล้วก็อยากจะให้เรามีการแบบยื่นอะไรที่มันเป็นของไทยเนี่ยเราขึ้นทะเบียนบ้างสิ
เออ อืม เออ ครับ อืม
เสนอไปบ่อยๆเสนอไปเยอะๆได้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ